มาต่อกันที่นางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพรนะคะ ที่มี plan จะไปเที่ยวเขาดาวกับหวานใจอย่างไฮโซบิ๊กที่ยุโรปเลยค่ะ งานนี้แฟนๆก็เลยลุ้นนะคะว่าจะมีซีนเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่า เจอหน้านางเอกสาวเชียร์ฑิฆัมพรเราก็ไม่พลาดที่จะถามเรื่องหัวใจนะคะ เพราะว่าหลังๆมานี้เรียกว่าเปิดเผยความรักกับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กมากขึ้นค่ะ ก็เลยแอบกระแสะถามถึง plan ปีใหม่นิดนึง ว่าเตรียมควงกันไปเที่ยวไหนหรือเปล่านะคะ เธอก็ยอมรับนะคะว่าตีตั๋วไปเที่ยวเขาดาวที่ยุโรปกันค่ะ แต่ยังไม่รู้นะว่าจะล่มไหมเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ แถมยังรีบแก้ต่างด้วยนะคะว่าไม่ได้ไปกันสองต่อสองนะจ๊ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆร่วมทริปนี้ด้วยค่ะ งานนี้สาวเชียร์ก็ยังถูกนักข่าวเนี่ยหยิกแก้มหยอกอีกนิดนึงนะคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไหมเชียร์ก็ปล่อยมุกแก้เขินทันทีเลยค่ะว่ามีคุกเข่าแน่นอน แต่ว่าเป็นคุกเข่ามัดเชือกรองเท้าให้แทนค่ะ
เราก็อยากที่จะเดินทางเพราะเราก็ไม่ได้โอ้ไม่ได้เดินทางมาน่าจะสองปีแล้ว จริง ๆ ซื้อแล้ว วันนี้ดิฉันเพิ่งไปทำวีซ่ามาเลยค่ะ เตรียมบินสุดๆ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า ก็อยากไป เพราะว่าดิฉันอยากให้เขาไป
อยากเปลี่ยนที่โรแมนติกหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ที่ไหนก็ได้กำลังจะบอกเลยว่าถ้าคุกเข่าน่าจะมี ผูกเชือกรองเท้า โอเค สวัสดีค่ะ
รู้สึกว่ามันมันลงตัวมากขึ้นเนาะพี่เชียร์
มันไม่ได้เหมือนลงตัวหรอก แต่เราเราก็คบใครก็พยายามจะปรับจูนให้ทุกอย่างมันลงตัวแหละ เพราะว่ามันก็คือคนสองคนนะเหมือนยิ่งแบบสถานการณ์อย่างอย่างที่ผ่านมาเงี้ย คือเหมือนยิ่งเรามีมีคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันก็เลยเหมือนอาจจะยิ่งมีโอกาสที่ให้กำลังใจกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็เราก็โชคดีด้วย แต่เขาก็น่าจะโชคดีเหมือนกันนะที่มีเรา